Ready? Happy Time.
Happy Time. ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถ้าง่วงก็จอดไว้ นอนเอาแรงนะเธอ ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เขานอนเร็วๆทุกคืน ได้พบเธอในฝันสิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้ไหม
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ
ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน
เขานอนเร็วๆทุกคืน
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ๆตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้ไหม
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงทุกวัน คิดถึงแค่ไหนขอฟัง ทุกวินาที บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
เข้าสู่ในเบรกสุดท้ายนะครับของแต้มในวันนี้แล้วนะฮะแล้วก็เบรกนี้แน่นอนครับว่าอยู่กับพี่นัทศักดาทรฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเจอกันอีกแล้วนะ
เจอกันอีกแล้ว เจอกันทุกซิงเกิลเลยมั้งเนี่ย
เจอกันทุกซิงเกิลเลยแหมอ่ะวันนี้เนี่ยพี่นัทเนี่ยกลับมาพร้อมกับอัลบั้มเต็มแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ก็มีชื่ออัลบั้มว่า
สามร้อยหกสิบเอ็ดองศาณัฐ ศักดาทรครับ
เออทำไมต้องเป็นสามร้อยหกสิบเอ็ดฮะพี่
มันเกินมา
<laughs>
ไม่ถ้าตั้งสามร้อยหกสิบมันก็จะแบบเฮ้ยธรรมดาฟังผ่านๆอะไรเงี้ยถ้าสามร้อยหกสิบเอ๊ะเออคืออะไรอะไรเงี้ยคนต้องถามแต่คือไอเดียของมันก็คือแบบว่ามันเป็นอัลบั้มที่เหมือนเปิดเผยตัวตนของนัทให้คนได้รู้จักมากขึ้นเลยครับมากกว่าสามร้อยหกสิบองศาที่เขาอาจจะเคยเห็นแล้วในมุมต่างๆ
เป็นคนเกิน เออ เออเออเออ เออเออ ครับ อืม อืม อ่าคือ มากจนถึงเกินสามร้อยหกสิบองศาว่างั้นเถอะ
ใช่
นะครับก็อ่าในในอัลบั้มนี้เนี่ยมีอยู่ แปดเพลง
แปด track ครับใช่ครับ
แปด แปด track ด้วยกันนะครับแต่ว่าเจ็ดเพลง
มันจะเป็นเจ็ดเพลงแล้วก็หนึ่ง
อืม
bonus track
อืมนะครับซึ่งจะเอาเพลงไม่มีพรุ่งนี้เนี่ยมาทำเป็น
ครับผม
acoustic version ด้วย
ใช่คืออันนี้คืออะคูสติกนี่คือร้องใหม่ด้วยนะร้องใหม่ดนตรีใหม่คือบางคนเขาจะทำอะคูสติกแบบเอาเส้นร้องเดิมแปะใช่ป่ะครับแต่อันนี้คือร้องใหม่เลย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ๋อ อืมอืม อืมอืม
ครับผม
อ่ะถามถึงซิงเกิลเมื่อกี้หน่อยฮะอ่าคิดถึงดังๆเนี่ยนะฮะเป็นเพลงที่ฮิตมากฮิตมากจริงๆ
ครับ
<laughs> เป็นเพลงที่
ดีใจมาก
เออเป็นเพลงที่ฟังแล้วเฮ้ยมันน่ารักกับเพลงเนี้ยฟังครั้งแรกก็โดนน่ะจริงๆนะจริงๆจริงๆ
ๆจริงเหรอครับโอ้ดีใจครับ
ฟังครั้งแรกก็โดนนะครับเพลงนี้และเห็นบอกว่าจะได้รางวัลด้วยนะ
อ่าใช่ครับเดี๋ยวกำลังจะได้รางวัลของ
เป็นรางวัล
Intensive Watch ครับคือ Intensive Watch นี่เขาเป็นเป็นองค์กรที่เหมือนแบบว่า
เป็น
เขาเรียกอะไรอ่ะวัดจำนวนครั้งที่เพลงถูกเปิดทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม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 
ก็คือเหมือนเพลงนี้ได้อันดับหนึ่งเดือนพฤศจิกายนคือเปิดมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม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 
ก็จะได้รางวัลเย้
แล้วก็ติดทุกชาร์ตด้วย
แล้วต้องขอบคุณดีเจทุกคนทั่วประเทศช่วยเปิดให้
นี่ อ่านะครับวันนี้ก็เห็นบอกว่ามีของฝากด้วยไม่ใช่เหรอ ล้อเล่นล้อเล่นโอเค
เดี๋ยวส่งตามมาครับ
โอเคก็เป็นเพลงที่ฮิตมากฮะทำไมถึงต้องเป็นแก้วซาซ่าครับที่จะมา featuring ให้
อ่าคือนัทนัทเนี่ยส่วนตัวคือนัทติดตามผลงานของซาซ่าอยู่แล้วตั้งแต่อัลบั้มแรกอะครับแล้วก็ชอบเสียงของแก้วเขา
อืมครับ ครับ โอ้ชอบนะ อืมอืม
คือเขาเป็นเสียงที่เหมือนแบบมันมีความน่ารักบนความเซ็กซี่อยู่อะคือเราฟังแล้วมันจะรู้สึกแบบ
อืมอืมอืม อืมอืม
เออกระชุ่มกระชวย
อ่ะ
เออฟังแล้วยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เออผู้หญิงคนนี้ทำให้กระชุ่มอ่ากระชุ่มกระชวยได้
กระชุ่มกระชวยได้
โอเคก็อ่าเพลงนี้เห็นว่าพี่นัทเนี่ยเขาแต่งทำนองด้วย
แต่งทำนองเองครับเพลงนี้นี่มีที่มาเลยนะที่มาคือแบบว่า
อ่า ยังไงอ่ะ
คือสามซิงเกิลที่ผ่านมายังยังไม่มีพรุ่งนี้กันนะทีมงานจากอัลบั้ม
ครับ
The Winner ใช่ป่ะครับ
ซึ้งเลยซึ้งเลย
ก็จะเป็นเพลงช้าและซิงเกิลแรกของอัลบั้มนี้ดับไฟไร้น้ำมันก็ยังก็ยังช้าอยู่อ่ะยังไม่เร็วอะไรเงี้ยแล้วพอไปร้องงานที่ไหนเราก็รู้สึกเฮ้ยแล้วมีแต่เพลงช้าร้องไว้อะไรเงี้ย
ช้าซึ้ง อ่าอ่าอ่า หลับแน่เลยคนฟังหลับแน่เลยเออ
เออคืออยากจะแบบมีเพลงที่บิวคนอะไรเงี้ยแล้วนัทนัทเป็นคนที่ชอบเวลาร้องแล้วชอบให้แบบว่าโยนท่อนนู้นท่อนนี้อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าครับ
เราก็เลยได้ไอเดียนี้มาว่าเอ้ยเพลงต่อไปเราอยากจะทำเพลงที่เหมือนแบบมีท่อนร้องรับส่งกันเออ่
อา
ก็เลยแต่งเมโลดี้ออกมาเป็นเงี้ยแบ่งท่อนให้คนร้องไว้อะไรเงี้ยครับเออแล้ว
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ไกด์ไกด์อ่าพี่เอกเป็นเอกเสกสรรคนเขียนเนื้อไปว่าเอ้ยผมอยากได้เนื้อหาประมาณแบบคนคิดถึงกันไปคิดถึงกันมาแต่พูดแค่นี้เองนะ
ครับ อืมอืมอืม อืมอืม
เขาก็ไปดึงไปไปคิดมาเป็นคอนเซ็ปต์แบบประมวลออกมาปุ้มคิดถึงดังๆอ่าได้ประโยคนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ตึ๊ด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  กี่วันได้กี่วันได้ กี่กี่วันเสร็จฮะเนี่ยเนื้อเพลงเนี้ยกี่วันเสร็จครับเนื้อเพลงเนี้ย
อะไรนะครับ เอ่อประมาณไม่นานครับประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งกลับมาแป๊บเดียวเองอืม
นานไหม อืมได้เลย อืมแล้วก็คุ้มนะคุ้มกับเวลาอาทิตย์หนึ่งมากๆฮะเพราะว่าเพลง
โอ้คุ้มมากครับคือครั้งแรกที่เห็นเพลงเนี้ย
อืม
ยังจำได้เลยวันนั้นเนี่ยขึ้นทวิตเลยทวิตใน Twitter เลยบอกว่าเฮ้ย
เออ ว่า
ถ้าเพลงนี้เสร็จออกมาเมื่อไหร่มันต้องน่ารักมากๆแน่เลยอะไรเงี้ยเออ
อืมอืม อ่ะเดี๋ยวก่อนคือพอเนื้อเพลงเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะอ่าเห็นเนื้อปั๊บแล้วคิดเลยไหมว่าจะต้องเป็นแก้วซาซ่าหรือว่าคิดว่าเป็นแก้วซาซ่าก่อน
ยัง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 ไม่ได้คิดคือคือพอเห็นเนื้อแล้วค่อยๆมาแบบมานึกนึกกันคือโอ้โหก็ ก็ประชุมกันเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับอืม
อ่าจะเอาเปรี้ยวดีไหมเนี่ย จะเอาใครดีเนี่ย
<laughs> แต่เราเราเราอยากให้มันเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยได้
มีมีมี choice เยอะไหมตอนนั้นอะ
featuring กับใครเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นมี choice เยอะไหม
เออก็ไม่ไม่ได้เยอะมากอะครับอืม
อ๋อก็ ชื่อหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาก็คือแก้วซาซ่านี่แหละ
ใช่ครับแล้วเผอิญโปรดิวเซอร์อ่าพี่เต๋าพารดอนเพลงสิริก็เคยทำทำเพลงให้ซาซ่าด้วยอืม
ครับ อืมก็เลยคุยกันง่ายนิดนึง
ใช่ก็คือถามพี่เต๋าว่าเฮ้ย แก้วน่าจะเหมาะไหมเขาโอ้ยดีเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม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 ใช่แล้วก็คนฟังก็เห็นเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเพลงนี้เหมาะมากนะครับที่จริงแล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่เฉพาะคนฟังนะในหมู่ดีเจกันเนี่ย
อืม ครับ
ก็เอาโพสในเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเยอะมากจริงๆนะใช่ในเพื่อนเพื่อนในกลุ่มเพื่อนเป็น
<laughs> โพสแชร์ให้แฟนแล้วเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่เขาจะแบบว่าอ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มของดีเจใช่ไหมฮะอ่าเขาก็ตึ๊ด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 เม้นเม้นเม้นมาอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาไลค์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 กันไปนะครับก็เพลงนี้เนี่ยรักดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อ๋อครับ อืม โอ้ดีใจ
นี่โพสคือตอนนั้นนี่คือยังไม่ได้ทำ music มาไง
ครับ
อ่าในใน YouTube
อ๋อมีแต่เพลงใช่ไหมตอนนั้นอ่า
อ่าใช่ใน YouTube YouTube ก็จะเป็นหน้านัดกับหน้าแก้วเนี่ยแปะก่อนอ่าแปะก่อนเออแล้วก็มีเพลงให้ฟังอย่างเงี้ยเออก็น่ารักดีเหมือนกันก็ได้ไลค์เยอะเหมือนกันนะ
อ่าหน้านิ่งๆใช่ใช่ ครับ
อืมนะครับอ่ะแต่ว่าเห็นว่าในส่วนของอัลบั้มชุดนี้เนี่ยนะฮะทำมาเป็นสองแบบด้วยกัน
ใช่ครับก็จะมีแพ็กเกจขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กซึ่งขนาดใหญ่ความพิเศษก็จะมีเป็น
แบบเล็กแบบใหญ่ อืม
photo notebook
ครับ
อ่าประมาณร้อยเจ็ดสิบหน้าครับอืม
ร้อยเจ็ดสิบหน้า
คือโฟที่ที่ต้องเรียกว่า photo notebook เพราะว่ามันไม่ใช่
ครับ
photobook อย่างเดียวถ้า photobook อย่างเดียวก็จะมีแต่ภาพใช่ป่ะครับแต่นี่คือนอกจากภาพแล้วมันก็จะมีเป็นข้อความที่นักเขียนเองด้วยอืม
อืม ครับ เขียนบรรยายด้วยมั้ย อืมอืมอืมเพราะว่าพี่นัทเนี่ยเป็นคนที่ชอบเขียนมาก
<laughs> ครับ ช่วงนี้ก็หยุดไปนึกนิดนึงเพราะเหนื่อย
เป็น
<laughs> พักสมอง
เป็นไงบ้างเล่มเล่มเล่มเมื่อกี้กระแสตอบรับดีไหมดีไหม
อ่าเล่มก่อนหน้านี้ใช่ป่ะครับก็ดีครับเมื่อต้นปีได้รางวัลไปด้วยครับได้รางวัลเอ่อ
อ่าใช่ใช่ อืม
รางวัลชมเชยด้านบันเทิงคดี
อืม
สำหรับวัยรุ่น
อืมอืมอืม
จากกระทรวงศึกษาธิการครับแล้วก็มีโอกาสได้เข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระเทพด้วยครับ
ครับ อืม
อืม
เล่มที่มีชื่อเล่มว่า
มองทุกอย่างจากทุกมุมครับ
ที่พี่นัทเอามาให้แต้มเล่มหนึ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าอ่าเล่มนั้นแหละ
ตอนนู้นละ
ใช่อุ้ย
ยังหาซื้อกันได้อยู่ <laughs> อาจจะหายากนิดนึงแต่ว่ายังหาซื้อกันได้อยู่
<laughs> นี่ยังจะขายเออ ตามร้านหนังสือทั่วไปนะ
ใช่ครับ
อืมนะครับก็อ่าเป็นโฟโต้บุ๊กซึ่งเป็นเล่มใหญ่นะครับก็ราคาต่างกันไหม
ใช่ครับ ต่างต่างครับขนาด
ต่างนิดนึงนิดนึง
ขนาดใหญ่ก็น่าจะประมาณ
สองร้อย
น่าเห็นเห็นร้านทั่วไปจะวางขายประมาณหกร้อยกว่าอืมครับผมแล้วก็ถ้าขนาดเล็กก็สองร้อยกว่าบาทอืมเหมือนราคาซีดีทั่วไปอืมครับ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม ครับผมก็หาซื้อกันได้ที่จริงแล้วแฟนพี่นัทน่าจะมีครอบครองไว้อยู่แล้วนะเพราะว่าอัลบั้มนี้ก็ปล่อยมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันเนาะ
มีมี ใช่ครับประมาณได้สองเดือนแล้วมั้งสองเดือน
นี่คือปล่อยพร้อมกันไหมฮะ photo อ่า photobook กับในส่วนของเล่มเล็ก
แพ็กเกจเล็กเราออกมาทีหลังครับออกมาทีหลังประมาณเดือนหนึ่งครับผม
อ๋อ คือเราปล่อยแพ็กเกจใหญ่ก่อน
ใช่
อ๋อคือกะขายของกะขายของ photobook ใหญ่ก่อน
อ่ะอุ้ยอย่าบอกเขาดิ
<laughs> ให้ให้คนแบบว่าซื้อซื้อ ซื้อของแพงไว้ก่อน
ไม่เอาเอาอันที่มันแบบว่าน่าตื่นเต้นออกมาก่อนอะไรอย่างงี้เออ
เอา นะ ตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะไอ้แพ็กเกจเล็กอาจจะออกมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะอาจจะมีแพ็กเกจใหญ่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นแบบเป็นพิเศษนิดนึง
เอา เราเอาอันใหญ่ออกมาเลยครับ กลัวคนมองไม่เห็น
เออนะอ่ะแล้วเห็นบอกว่าในในส่วนของซิงเกิลต่อไปก็จะมีตามมาเหมือนกันในช่วงของเดือน
เอ่อน่าจะประมาณมกราต้นมกราน่าจะปล่อยครับ
ต้นมกราได้ฟังแน่นอนนะครับ
ใช่ครับคือตอนนี้ก็อยากให้มันผ่านช่วงน้ำท่วมช่วงอะไรไปก่อนอะไรเงี้ยอืมแต่เสร็จแล้วแหละ
อ่า อ่า มี ครับผมมีให้โหวตด้วยนะสามเพลงในอัลบั้มนี้นะฮะ
<laughs>
<laughs> มีเพลงหนึ่งคำที่รอนะฮะผู้ร้ายแล้วก็มีฉันยังอยู่ทั้งคน
ใช่ครับ
อ่าเหลือสามเพลงเลือกมาแล้วกันนะตามคลื่นวิทยุทั่วไปฮะ
ใช่ครับ
ส่งได้หรือว่าจะเป็นตาม Twitter ตาม Facebook ของพี่นัทก็ได้
ลองลองบอกบอกมาซาวเสียงกันมา
เออ เออได้ได้เดี๋ยวพี่นัทก็เลือกตามคำขอนั่นแหละนะครับก็อาถามถึงอัลบั้มนี้หน่อยฮะว่าอัลบั้มนี้เนี่ยเป็นแนวเพลงยังไงครับพี่นัทหลากหลายไหม
จริงๆแล้วแนวเพลงมันก็เหมือนสะท้อนชื่ออัลบั้มนะครับแบบสามร้อยหกสิบเอ็ดองศาคือมันก็คือแบบรอบด้านอ่ะเออมันมันทุกสไตล์เลยจริงๆถ้าเอาเทียบกับซิงเกิลแรกก็ดับไฟด้วยน้ำมัน
อืมอืม ครับ ครับ อืมอืม ครับ
ก็จะเป็นแบบดราม่าออกหม่นๆนิดนึงอ่าพอมาคิดถึงนานคือแบบตูม <laughs> ตรงข้ามกันเลย
อืม อืมอืม เออ
<laughs> แบบว่าสว่างสดใสมีจังหวะอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
เออ น่ารักมากสดชื่นมากเป็นสีรุ้งเนี่ย
ใช่เป็นสีรุ้งเลยใช่แล้วก็อย่างเพลงอื่นๆอ่าเพลงสมมติเพลงฉันยังอยู่ทั้งคนอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเพลงแบบโรแมนติกอบอุ่นแบบโอ้โหฟังแล้วอุ่นมากอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ อืม อืมอืมอืมยังมีฉันอยู่นะอะไรประมาณนี้เหรอ
อะไรนะครับ
ยังมีฉันอยู่นะ
เออยังไงไม่ว่าจะแบบเกิดอะไรขึ้นฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ทั้งคนอะไรเงี้ยเออแล้วก็อย่างเพลง
อยู่ข้างกัน อ่า ผู้ร้ายผู้ร้าย
ผู้ร้ายนี่ก็จะเป็นแนวเพลงเพลงเศร้าแต่แบบมีความเท่มันเป็นเพลงเศร้าแบบมีจังหวะอะไรเงี้ยครับอืม
เป็นไงบ้าง อ๋อ อ๋ออ๋อ
เพลงที่เหมือนแบบว่าคือผู้ร้ายนี่เนื้อหาจะประมาณเหมือน เราทำดีกับคนคนหนึ่งมาเรื่อยๆแต่ว่า
อืม
อยู่มาวันหนึ่งเหมือนเขาเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยคือเขาเขาอาจจะไปมีใจให้คนอื่นอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
เราก็กลายเป็นผู้ร้ายโดยที่ไม่รู้ตัวคือกลายเป็นคนที่กักขังเขาไว้ในความสัมพันธ์เนี้ยทำให้เขาไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยอืม
อืม อืม อืมนะครับแล้วก็อ่าอีกเพลงหนึ่งที่ให้เลือกกันนะครับ
หนึ่งคำที่รอ
ฉันยังอยู่ อ่าหนึ่งคำที่รอเออใช่
อันนี้ก็นี่ก็เพลงเพลงแบบ happy happy เหมือนกันครับอืม
อืม ประมาณเนื้อหาประมาณ
เนื้อหาประมาณแบบก็อ่า ก็รอฟังคำนี้จากเธอมานานแล้วอ่ะแล้วในที่สุดก็ได้ฟังแล้วมันมีความรู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ยอืมเพลงนี้อารมณ์จะเหมือนแบบว่า
อ๋อน่ารักน่ารัก น่ารักดี
คือตอนตอนที่ไกด์ไกด์ดนตรีไปคือนะบอกเขาว่าเอออยากจะได้ดนตรีประมาณแบบถ้าถ้าเห็นภาพก็คือเป็นเป็นภาพแบบว่าเรายืนอยู่กลางถนนแล้วก็แบบมีตึกเยอะๆแล้วก็ร้องดังเพลงนี้ออกมาดังๆให้คนได้ยินอะไรเงี้ยเออ
ครับ อ่า เออโอ้นี่คือ
ความรู้สึก
ภาพเหมือนเป็น music แล้วเลยนะเนี่ย
เออเป็นประมาณนั้นเลยครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวติดตามด้วยกันว่าสามสามเพลงนี้เนี่ยเพลงไหนจะได้เป็นซิงเกิลนะครับอ่ะวันนี้พี่นัทจะไปร้องสดกันด้วยนะครับแสดงสดกันด้วยที่
ครับผม ใช่แล้ว ที่ทุ่งศรีเมือง
อ่าทุ่งศรีเมืองนะครับในงานบุปผาชาติอุดรธานี
บุพชาติครับตอนประมาณเอ่อสองทุ่ม
ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ
ครับผม ไปเจอกันได้มีนัดมีพระแพงแล้วก็มีวงนะคะครับผม
ครับ อืมนะครับมีสามศิลปินที่เจอกันนะครับวันนี้นะครับก็อ่าอยากให้พี่นัทฝากถึงผลงานนิดหนึ่งแล้วกันแล้วก็ฝากถึงงานในวันนี้ด้วยฮะ
ใช่ ได้ครับก็อ่าฝากเอ่ออัลบั้มชุดล่าสุดไว้นะครับสามร้อยหกสิบเอ็ดองศาณัฐ
ครับ
ศักดาทรนะครับก็
<coughs> ครับ
คือถ้านะบอกตรงๆเนี่ยมันเป็นผลงานที่เรารู้สึกภูมิใจที่สุดจริงๆตั้งแต่ทำมาสี่ปีในวงการเนี่ยก็อยากให้ทุกคนลองลองซื้อมาฟังกันดูนะครับแล้วก็
อืม อืม ครับ
ติดตามผลงานของนัทที่ Facebook หรือ Twitter นะครับ Facebook ก็คือเฟซบุ๊ก
อืม
ดอท คอม สแลช นัท ดอท ศักดาทรนะครับนัทศักดาทรสะกด
อืม
N A T ดอท S A K D A T O R N ครับหรือว่า Twitter ก็จะเป็น
ครับ
แอท นัทศักดาทรเลยครับผมอืม
อืม นะครับก็ติดตามข่าวสารกันได้นะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าสองทุ่มเจอกับพี่นัทได้พระแพงแล้วก็นะคะด้วย
ใช่ครับ ใช่แล้ว ครับ
นะครับอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวส่งท้ายฟังด้วยเพลงดับไฟด้วยน้ำมันแล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวเจอกันในตอนเย็นแล้วกันนะพี่นัทนะ
ครับผมเจอกันเลยครับ
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับขอให้ซีดีทั้งโฟโต้บุ๊กแล้วก็เล่มเล็กขายดีขายดีแล้วกัน
สาธุ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเหมือนเดิมที่นี่ครับ Happy Time เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ครับส่งท้ายฟังด้วยเพลงนี้แล้วกัน ขอมีความสุขมากๆนะฮะวันนี้อย่าลืมไปที่งานบุปผาชาติอุดรธานีใต้ร่มพระบารมีแปดสิบสี่ พรรษาองค์ราชันแล้วกันนะครับมีสามศิลปินนะฮะมีทั้งนักค้านะครับพี่นัทศักดาทรแล้วก็พ่อแพงด้วยนะครับรวมถึงมีกิจกรรมนะครับการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยนะครับ
หยุดอาการอ่อนไหวที่เธอแสดงหยุดทำท่าทางเห็นใจ หยุดถ้อยคำหวานหวานที่เหมือนยังมีเยื่อใย หยุดมาถามคำถามว่าฉันเป็นไงหยุดบอกว่าเธอเสียใจเท่าไรให้เธอไปกับเขา ทิ้งฉันเกือบจะตายบอกเลยว่าความสงสารมันเหมือน น้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป หยุดบอกฉันได้ไหมว่าถึงยังไง ก็ยังคิดถึงเป็นห่วง เธอไม่รู้ใช่ไหม ว่าทุกคำทำร้ายใจ เธอไม่รักก็รู้ก็รู้กันดีไม่มีอะไรชดเชยมันได้หยุดถ้อยคำอ่อนหวานที่ล้วนแต่บาดใจ บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถของไฟ ต้องการให้ฉันทำใจก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจ ก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อย ฉันไป เธอบอกให้ฉัน